สวัสดีครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ผมจะมาตอบคำถามยอดฮิตครับใน cookbook เกี่ยวกับการจัดงานแต่งช่วงเย็นให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนที่ไม่ได้ทำงานอยู่ในสายอีเวนต์มืออาชีพให้ฟังกันครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าคำถามนี้โผล่มาครับ ผมก็อยากจะให้คุณย้อนกลับไปดูวิดีโอบล็อกสามตอนก่อนหน้าให้เรียบร้อย เพราะว่าคุณก็จะสามารถกำหนดได้อย่างคร่าวๆครับว่าองค์ประกอบเบื้องหน้าเช่นของชำร่วยจะเป็นอะไร backdrop ควรจะหน้าตาเป็นอย่างไร มีซุ้มดอกไม้ไหมใช้ดอกอะไรแต่งดี บนเวทีจะแต่งอย่างไรเค้กเป็นอย่างไร เมื่อคุณคิดตรงนี้ได้แล้วคุณเอาข้อมูลของเบื้องหน้ามาออกเป็นข้อมูลของฝั่งเบื้องหลังหรือเทคนิคให้เรียบร้อยครับ ทีนี้ครับมันจะหลวมขนาดไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ผมอยากจะให้คุณลองพิจารณาถึงแต่ละส่วนครับ เช่นของชำร่วย ซุ้มดอกไม้ ถ่ายภาพ เสียง เอ๊ะ ฉันมี connection ที่ฉันรู้จักไหม เอ๊ะ ฉันมีเพื่อนที่ทำได้หรือไม่ เอ๊ะ เขาเป็นมืออาชีพพอหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามี มีแล้วใช่จากสามคำถามเหล่านี้ คุณก็ไปหามาทำเองเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปจ้างผ่าน Organize หรือว่า Planner อีกต่อไปครับเพราะว่ามันทำให้คุณประหยัดมากกว่านั่นเอง แต่ทีนี้เนี่ยครับ มันจะมีความท้าทายเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือ เวลาที่คุณจ้างแยกทีละทีม ทีละทีม ทีละทีม ทีละทีมเนี่ย มันอาจจะส่งผลให้ Wedding Planner หรือ Organizer ไม่ตัดสินใจที่จะโคคำสั่งกับทีมเหล่านี้ครับ เพราะว่าเขาไม่ได้หาทีมเหล่านี้มา มันจะเกิดสุญญากาศของการบังคับบัญชาเกิดขึ้นครับ มันจะเป็นสุญญากาศของ Chain of Command อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ทีนี้ครับ คุณจำเป็นจะต้องระบุลงไปชัดในสัญญาว่าจ้างของ Planner หรือ Organizer ว่าไม่ว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยฉันจะหามาเองหรือคุณจะหามาให้ฉัน จะต้องอยู่ในความดูแลของคุณนะ เท่านั้นครับ ทุกอย่างมันจะจบครับอย่างง่ายดาย คือถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองของผู้บริโภคเนี่ยแน่นอนครับ Planner หรือ Organizer เขาบวกหัวคิวอยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องปกติครับ คือธุรกิจเนี่ยคุณไปให้ธุรกิจหนึ่งไปหาอีกธุรกิจหนึ่งมาให้บริการเพิ่มกับคุณเป็น solution มันก็ต้องมีการเพิ่มมูลค่าลงไปครับ หัวคิวตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้บริโภคอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องจ่ายเงินแพงขึ้นโดยใช่เหตุ แต่ผมอยากจะให้คุณมองอย่างนี้ครับ มันเหมือนกับเป็นค่ารับรองผลมากกว่า คุณลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณไปคุยเรื่องของการจัดพื้นที่ตรงโถงทางเดินด้านหน้า หรือ foyer กับ planner แล้วอยากให้มีสวนดอกไม้ หรืออาจจะให้มีซุ้มดอกไม้ มีการจัดตกแต่ง decoration นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย แล้วคุณให้ planner ไปหาซัพพลายเออร์หรือคนที่จะมารับติดตั้งไอ้พวกเหล่านี้เนี่ยตามที่คุณออกแบบหรือดีไซน์กันเอาไว้เนี่ยครับมาจัดการให้ สิ่งที่คุณได้ครับคือการการันตีครับ การการันตีว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ตรงนี้ มันจะต้องอยู่ที่หน้างานตรงตามกำหนดเวลานั่นเองครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับคุณไปจ้างเข้ามาทีละทีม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  มันก็อาจจะมีบ้างเหมือนกันครับ ที่เขาอาจจะไปรับงานซ้อน หรืออาจจะทิ้งงานของคุณไป อะไรก็ว่ากันไปมันก็เกิดขึ้นได้ Planner หรือ Organizer ครับ ทุกครั้งที่เขาวางแผน เขาจะมี connection ของภาคธุรกิจรายย่อย เก็บเอาไว้เป็น list เสมอครับ สมมุติว่าเจ้านี้ทิ้งงาน เขาสามารถเรียกอีกเจ้าเข้ามาทำงานสวมต่อได้เลยนั่นเองครับ แล้วพอจบงานค่อยไปไล่บี้กันอีกทีหนึ่ง นี่แหละครับผมจึงบอกว่าการบวกหัวคิวเนี่ย ถึงแม้ว่าจะทำให้คุณจ่ายแพงมากกว่าปกติ แต่ว่ามันคือค่าการรับรองผลนั่นเองครับ Event Organizer Event Planner หลาย ๆ เจ้า อาจจะไม่มีการบวกหัวคิวในบางส่วนก็ได้ ผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดผมเข้าใจผิดไป แต่ส่วนใหญ่แล้วก็มีการบวกทั้งนั้นครับ บวกเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมารวมกับไอ้คำถามข้อแรกด้วยเนี่ย มันก็จะมีความราบรื่นของการบังคับบัญชาเกิดขึ้นด้วยนั่นเอง เพราะทีมที่ Planner หรือ Organizer หามา มันก็อยู่ในสายบังคับบัญชาของเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ก็นอกจากค่าเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เราสามารถเข้าใจได้ว่างบประมาณมันจะงอกเนี่ยครับ มันยังมีบางส่วนครับที่เรายังไม่พูดถึงในสามวิดีโอบล็อกก่อนหน้า ซึ่งจะยิบย่อยมากครับ ผมก็จะยกตัวอย่างขึ้นมาเช่น ค่าปรับ ค่าปรับเนี่ยครับจะเกิดขึ้นระหว่างสถานที่กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวโดยตรงนะครับ ค่าปรับตรงนี้เนี่ยอาจจะเริ่มจากการที่มี after party ไปกินเหล้าแล้วก็เมา แล้วไปอ้วกผิดที่ผิดทางไปอ้วกลงไปที่พื้นพรมบ้าง ไปอ้วกในโถงห้องนั่งเล่นหรือว่าเลาส์ของสถานที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องชาร์จมา หรือว่าบางครั้งครับ จบงานไปแล้วครับ วันรุ่งขึ้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวโทรมาหาผมครับด่าเช็ดเลยว่าสถานที่เนี่ยเขาบอกว่าพวกผมเนี่ยออกจากหน้างานช้าเก็บของกันช้าเขาเลยโดนปรับไปอีก หนึ่งหมื่น กว่าบาท คือเรื่องของโลจิสติกก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าในบางสถานที่เนี่ยเวลาที่เอาของเข้ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เอาของเข้ามันต้องรีบเซ็นให้เสร็จ แต่เวลาเอาของออกเนี่ยบางครั้งครับ สถานที่เนี่ยเขาจะมีทีมมารอติดตั้งงานต่อไปในวันรุ่งขึ้นแล้ว การสวนกันในโถงทางเดินขนของเล็กๆเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ยากครับ มันเลยทำให้เราออกได้ช้า พอออกได้ช้าปุ๊บก็เกิดค่าปรับขึ้นเช่นเดียวกัน หรือว่าอาจจะเป็นค่าปรับที่ยิบย่อยมากกว่านั้นครับ เช่นค่าจอดรถผิดตำแหน่ง คืองานอีเวนต์เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรก็ตามค่าใช้จ่ายซ่อนเร้นเนี่ย หรือค่าใช้จ่ายเซอร์ไพรส์ต่างๆเนี่ย มันมีเยอะมากครับ แล้วบางครั้งเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ว่าจ้าง organize หรือคุณไม่ได้ว่าจ้าง planner ที่มีประสบการณ์มากพอ เขาก็จะไม่สามารถควบคุมอะไรตรงนี้ได้ เวลาที่เกิดขึ้นก็ซวยกันไปครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็รับกันไปเต็มๆนั่นเองครับ งานแต่งเนี่ยครับผมต้องบอกเลยว่าหลายครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นงานที่มีปาร์ตี้ในตอนท้ายคือพิธีการเสร็จแล้วคุณดิ้นกันต่อ คุณกระโดดโลดเต้นกันต่อคุณเมากันต่อเนี่ยคนมันสติไม่สมประกอบครับแอลกอฮอล์แม่งเข้าไปแล้ว อะไรมันก็เกิดขึ้นในทั้งนั้นครับ ความเสียหายในทรัพย์สินของสถานที่เรื่องของความไม่สะดวกต่อแขกท่านอื่น เรื่องของความไม่สะดวกต่างๆ การขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่หูแม่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับโลจิสติกก็ใช่ คือสำหรับผมเนี่ย after party เนี่ยครับ มันจะจัดหรือไม่จัดก็ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่สลักสำคัญอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือวัยของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาอยู่ในช่วงแบบวัยรุ่นรุ่นอะไรอย่างนี้ หรือว่า สามสิบ กลางๆ สามสิบ ต้นๆ หรือว่า ยี่สิบ กว่าเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่าจะมี after party after party ตรงนี้เนี่ยครับก็จะต้องถูกกำหนดครับลงไปในทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วย เป็นสิ่งที่คุณจะต้องแจ้งกับสถานที่ด้วยว่าฉันจะทำ after party จนถึงกี่โมง เพื่อให้สถานที่ชาร์จค่าเช่ามาให้ถูกต้อง คุณต้องคุยกับแสงเสียงภาพด้วยว่า after party ใครต้องอยู่บ้าง แล้วต้องทำอะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง คือ after party เนี่ยครับมันจะมีความเครียดน้อยกว่า sequence ของช่วงพิธีการ นั่นเป็นเพราะว่าดนตรีมันก็เล่นแล้วไง มันก็มันแล้วมันก็ฟินแล้วผมก็เลยไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายครับ การหาเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็เหมือนกันทุกประการนั่นเองอย่าไปซีเรียสครับ ปกติแล้วครับ เวลาที่คุณต้องการจะใช้ห้องหรือใช้สถานที่เนี่ยเกินเวลาที่กำหนดเอาไว้ มันควรจะติดต่อกับเจ้าของสถานที่หรือเซลล์ของสถานที่ล่วงหน้าครับ ก่อนวันงานเสมอครับ เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ปกติแล้วเนี่ยครับการขอต่อเวลาในวันงาน เช่นว่าอยู่ดีๆคุณ after party คุณมันจนถึงเที่ยงคืนแล้วยังไม่สะใจ ขอขยับไปตีสองหรือตีสามคุณอาจจะเจอกับปัญหาว่าห้องไม่ว่างก็ได้เพราะตอนเช้าเขาจะจัดงานต่อ หรือว่าคุณอาจจะเจอกับปัญหาที่ว่าสถานที่เนี่ยไม่สามารถที่จะหาพนักงานมา โอ ที จนถึงเวลานั้นให้คุณได้นั่นเองครับหรือถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยเขาก็จะชาร์จขึ้นไปเพิ่มครับใน rate ราคาที่สูงกว่าปกติ เพราะว่าคุณมาขออย่างทันทีทันใดจนเขาต้องวางแผนใหม่นั่นเองครับ ดังนั้นผมจึงแนะนำเลยครับว่าการขอใช้สถานที่เนี่ยเพิ่มเติมไปอีกเนี่ยครับหรือการต่อเวลาเนี่ยควรคุยล่วงหน้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ อาแน่งกละสิ ฮ่าฮ่าคือมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลนั่นแหละครับ คือผมเข้าใจครับบางครั้งเนี่ยเราไปเจอสถานการณ์ที่บ่าวสาวมีความ introvert ประมาณหนึ่ง เขาอยากจะให้คนใกล้ชิดของเขาเป็นคนที่ดูแลคิวต่างๆ ให้ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ผิดครับ แต่คำถามที่ถามกันมาเนี่ยก็คือว่า มันจะต้องใช้คนกี่คนตำแหน่งอะไรบ้างผมตอบไม่ได้จริงๆครับ ไม่ใช่ว่าผมต้องการที่จะอมภูมิคุณนะ ไม่ใช่ครับ แต่ว่าในแต่ละงานแต่งงาน มันมีจุดที่จะต้องส่งแขนขาของคน run คิวก็คือคนที่นำหน้าแบบเดียวกับผมเนี่ย ไปวางเนี่ยครับค่อนข้างไม่เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้พูดแบบตีโขรมเลยนะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สองตำแหน่งหลักๆ ตำแหน่งที่ หนึ่ง ครับก็คือคนที่ขานคิวก็คือไอ้นำหน้าแบบผมเนี่ยแหละครับ สาม สอง หนึ่ง คิว คิวต่อไปวงดนตรีพร้อมไหมบ่าวสาวจะลงมาจากเวที ฟังสัญญาณผม สาม สอง หนึ่ง คิวเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น รอสักครู่ รอสักครู่ ขอเปลี่ยนใหม่ เอาคิวนี้ขึ้นไปก่อนแล้วกันคิวนี้ไม่ได้ นี่แหละครับคือหน้าที่ของคน run คิวครับ จะต้องอาศัยทักษะและไหวพริบและความรวดเร็วในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ค่อนข้างมากครับ ตำแหน่งที่ สอง ครับคือแขนขาของคน run คิวนั่นเองครับ นั่นก็คือ backstage เอ่ยคนประสานงานต่างๆ เอ่ยคนเปิดเพลงเอ่ยคนที่คุยกับทีมงานต่างๆ ซึ่งเป็น outsource เอ่ยคนที่จัดหา accommodation นักดนตรีห้องรับแขก รวมไปจนถึงห้องแต่งตัวของพวกคุณเนี่ยครับบ่าวสาว นี่แหละครับก็คือแขนขาของ คิว runner ครับ ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามว่าอยากจะจัดทีมเฉพาะกิจขึ้นมาทำเองทำได้ไหมคำตอบครับก็คือทำได้ครับ แต่ทำแล้วมัน smooth หรือไม่ อันนั้นล่ะครับคือตัวที่สะท้อนถึงประสบการณ์อันยาวนานของทีม Organizer นั่นเองครับ คนที่เป็นทีม Organizer เนี่ยหรือคนที่ทำ Organizer กันมาอย่างยาวนาน เขาจะมี สอง mindset ที่สำคัญมากครับ อันที่ หนึ่ง คือไม่เกรงกลัวและไม่ประหม่าครับ อย่าง backstage เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ตามที่ต้องปรับเปลี่ยนบนเวทีอย่างเร่งด่วน หรืออาจจะต้องมีอะไรก็ตามครับที่ต้องขึ้นไปมอบให้ครับ บางทีให้กับพ่อตาแม่ยายให้กับพิธีกร บางสิ่งบางอย่างที่เขาลืมกันไว้ หรือบางครั้งครับประธานพูดอยู่แล้วเนี่ยกระแอมคอแห้ง เขาต้องวิ่งเอาน้ำขึ้นไปให้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นทีมเฉพาะกิจครับความประหม่ามันยังมีอยู่ครับ บางครั้งคุณก็จะไม่สามารถตอบสนองต่ออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ เพราะคุณก็กลัวครับว่าเฮ้ยมันจะเละกว่าเดิมไหม ฉันจะกลายเป็นคนที่ทำให้มันเละไหมเฮ้ยบนเวทีมันจะเป็นยังไงเขาถ่ายรูปอยู่หรือเปล่า ความกังวลเยอะแยะไปหมดจะเกิดขึ้นอยู่ในหัวของคุณครับ ส่วน mindset ที่ สอง ครับคือความสามารถในการรองรับคนที่มีหลากหลายบุคลิก หลากหลายทัศนคติและหลากหลายนิสัยครับ แน่นอนล่ะครับว่าเวลาที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำงาน run คิว ผมเองก็จะมีความรู้สึกเซ็งคนบางประเภทเช่นเดียวกันครับ แต่เวลาทำงานเนี่ยเราจะต้องแยกเอาตรงนี้ออกไปให้ได้ครับ คนที่เป็น backstage คนที่เป็น คิว runner จะต้องแยกเอาความรู้สึกอคติต่อคนบางประเภท หรือความรู้สึกส่วนตัวที่มีให้กับใครก็ตามที่เราจะต้องไปประสานงานด้วยออกจนหมดครับ ทีมเฉพาะกิจส่วนใหญ่ มันจะไม่สามารถแยกแยะตรงนี้ออกได้ครับ และหลายครั้งการสื่อสารเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น กลายเป็นเรื่องขึ้นมาได้นั่นเองครับ โอ้ยไอเรื่องอย่างเงี้ยอย่าไปซีเรียสครับ เพราะว่างานแต่งเนี่ยเป็นหนึ่งในงานที่ต้อง custom เยอะที่สุดแล้วครับ ในบรรดางานอีเวนท์ทั้งมวลครับ ดังนั้นครับทุกภาคส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงเสียงภาพคนจัดดอกไม้ ช่างภาพช่างวิดีโอ คนทำ backdrop คนทำพรีเวดดิ้ง planner organizer เขาจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่ามันจะต้อง customize ค่อนข้างหนักมาก ให้เหมาะสมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ต้องเรียกว่าเหมาะสมกับความต้องการของเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่าจะดีกว่าถูกไหม พอมันทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยแน่นอนแหละครับว่ามีบางสิ่งที่ทำได้ มีบางสิ่งที่ทำไม่ได้ แต่อย่าไปซีเรียสครับ คุยให้เรียบร้อยครับ แล้วมาดูกันว่าถ้าทำไม่ได้เพราะอะไร มีข้างเคียง alternative อะไรบ้างไหมที่จะนำมาทดแทนกันได้ หรือถ้าทำได้แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมันเพิ่มเพราะอะไร มันเหมาะสมหรือไม่ หรือถ้าเกิดว่าเพิ่มได้แล้วทำได้เลย ขอแล้วดันฟลุกก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมครับ เคยเจอหนักที่สุดครับ สั่งย้าย chandelier ที่ล็อบบี้ก็มีมาแล้วครับ ดังนั้นครับงานแต่งเนี่ยอย่าไปซีเรียสครับว่าคุณจะต้องทำตาม pattern ที่มีเสมอไป ในห้องสถานที่เนี่ยย้ายได้แค่เก้าอี้กับโต๊ะ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ได้ไม่ใช่ครับ อย่าไปคิดเองครับ ลองถามเขาเลยครับ น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุด จบแล้วครับสำหรับ cookbook ครับการเตรียมงานแต่งสำหรับบ่าวสาวที่ไม่ได้มีความรู้หรือทำงานในงานอีเวนต์มืออาชีพครับ ผมรู้ครับว่าไอ้สี่ตอนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูคร่าวมากๆ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางให้พวกคุณได้พอสมควรครับ ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณจะไปจ้าง planner organizer หรือคุณจะรับมาทำเองทั้งงาน ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ผมได้อธิบายคร่าวๆเอาไว้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณทำอะไร ท้ายที่สุดครับ ขอให้มีความสุขครับกับชีวิตคู่ครับ อย่าโสดเหมือนผมก็แล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ